สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง LadyPunn Channel คลิปนี้เป็นการสปอยซีรีส์เรื่องสืบสันดานตอนที่ 3 สามารถรับชมแบบเต็มๆได้ที่ Netflix ค่ะ ตอนที่ 3 จุดอ่อน เริ่มเรื่องมาที่คีตาลูกสาวของสะใภ้ใหญ่กำลังจะจัดงานแฟชั่นโชว์เสื้อผ้าของแบรนด์ตัวเองกับหุ้นส่วน แต่เพื่อนๆก็งงว่าคีตากำลังทำอะไร เธอให้คนใช้เอาเสื้อมาขึงเหมือนตากผ้าเฉยๆ คีตาอธิบายว่าฉันไปงานแฟชั่นที่ต่างประเทศมา ไม่ได้ไปนั่งโง่ๆเฉยๆนะคะ ฉันก็ได้ไอเดียมาบ้างปะหุ้นส่วนได้ยินแบบนั้นก็ตอบกลับไปว่า ถ้าเธอไม่ใช่คุณหนูคีตา เขาก็คงไม่ชวนเธอไปงานหรอกค่ะ บอกอะไรให้รู้ไว้นะ ตอนแรกที่ตัดสินใจมาทำงานกับเธอ คิดว่าจะเจ๊งไปแล้วซะอีก เธอดูชุดนั่น มันสวยมันดี แต่เธอเอามันมาขึงเหมือนซากอะไรก็ไม่รู้อ่ะ คีตาได้ยินแบบนั้นก็ไม่พอใจที่หุ้นส่วนพูดแบบนั้น หุ้นส่วนอีกคนเลยเข้ามาห้ามเอาไว้ และแนะนำให้หานางแบบมาใส่ดีกว่าไหม ทั้งสองคนให้บีคนใช้ของคีตาที่กำลังจัดชุดอยู่ มาลองดูว่าจะเข้ากล้องไหม และดูเหมือนว่าทั้งกล้องถ่ายจะชอบมากที่บีใส่ชุดนี้ขึ้น เลยจะให้บีมาช่วยถ่ายชุดที่ไปโชว์งานแฟชั่นให้ บีทำได้ดีมากๆ เหมือนว่าเธอจะมีพรสวรรค์ทางด้านนี้ แต่จู่ๆคีตาก็สั่งให้บีเปลี่ยนชุดต่อหน้าทุกคน บีก็ขอไปเปลี่ยนในห้องน้ำแต่คีตาก็ไม่ยอม และฉีกชุดที่บีใส่ออก เพื่อนๆพยายามห้ามเอาไว้ แต่คีตาก็ไม่ฟังทำให้บีอายมากจนทำอะไรไม่ถูก วันต่อมา ระหว่างที่บีกำลังอาบน้ำแต่งตัวให้หมาอยู่ น้องสาวโทรมาหาบี บอกว่าแม่ป่วยต้องใช้เงิน แบบน้องสาวของบีบอกว่าจะออกจากมหาลัยมาช่วยหาเงิน แต่บีบอกว่าให้ตั้งใจเรียนไปเถอะ เรื่องเงินไม่ต้องห่วงพี่จัดการเอง ระหว่างที่กำลังคุยกับน้องสาวอยู่ จู่ๆคีตาก็เดินเข้ามาพูดว่า บอกแล้วไม่ใช่หรอว่าห้ามหยิบโทรศัพท์ระหว่างทำงาน แบบเสื้อผ้าที่จะโชว์แฟชั่นรอบนี้เสร็จหรือยัง รีบๆทำฉันจะเอาไปคุยกับเพื่อน บีก็ตอบว่ากำลังเขียน pattern อยู่ค่ะ ซึ่งจริงๆแล้วแบรนด์เสื้อผ้าที่คีตาทำอยู่ คือผลงานที่บีทำออกมาทั้งหมด ตัดภาพมาที่ไข่มุกหัวหน้าแม่บ้านบอกให้เธอกลับมารับใช้ส่วนกลางแทน จากที่เคยรับใช้แค่เจ้าสัว ไข่มุกได้แต่นั่งเศร้า เหมือนว่ายังทำใจไม่ได้จากการจากไปของเจ้าสัว ทางฝั่งของครอบครัวเทวสถิตไพศาลที่กำลังนั่งรับประทานอาหารเช้ากันอยู่ ภูพัฒน์พูดถึงเรื่องที่อารยาเปลี่ยนสคริปต์ในงานให้ไข่มุกไปพูดแทนตัวเองทำให้ภูพัฒน์ไม่ได้หน้า อารยาก็ตอบว่ามันจบไปแล้วพี่อย่าคิดมากพัชชาพูดสวนขึ้นมาว่ามารยาทคือสิ่งที่เราต้องมี พูดจบภูพัฒน์ก็บอกกับทุกคนว่าพรุ่งนี้อาทนายจะมาเปิดพินัยกรรม ผลออกมาเป็นยังไงขอให้ทุกคนยอมรับด้วย ช่วงเย็นไข่มุกเข้าไปทำความสะอาดในห้องเก็บของ เธอได้เจอกับผีเสื้อที่เจ้าสัวสตาร์ฟเอาไว้ทำให้เธอคิดถึงเจ้าสัวมากเพราะเจ้าสัวเป็นคนที่ชอบผีเสื้อมากๆ ถึงขนาดสร้างห้องสำหรับให้ผีเสื้อไว้เลย แถมยังสอนให้ไข่มุกรู้เรื่องผีเสื้ออีกด้วย เจ้าสัวเคยบอกกับไข่มุกว่า เธอไม่เหมือนผู้หญิงที่ผ่านมา แถมไข่มุกยังชอบผีเสื้อเหมือนกันด้วย นั่นเป็นเหตุผลที่เจ้าสัวขอไข่มุกแต่งงาน ตัดมาที่คีตา เธอถามแม่ว่าพ่อให้ไปเรียนต่อที่นิวยอร์กได้ยัง แม่ก็บอกว่าพ่อบอกว่าจะให้ไปเรียนที่ฝรั่งเศส เพราะเห็นว่าเราชอบแฟชั่นไง จะได้ไปเรียนเฉพาะทาง แต่คีตาไม่พอใจเพราะอยากไปนิวยอร์กเหมือนที่ชัตเตอร์ลูกพี่ลูกน้องตัวเองไป จากนั้นคีตามาปาร์ตี้กับเพื่อนๆแต่หุ้นส่วนเหมือนจะไม่พอใจเพราะงานยังไม่เสร็จคีตาบอกไปว่านี่เรามาปาร์ตี้กันนะฉันกำลังทำอยู่รอได้เลยสักพักชัตเตอร์ก็มาร่วมวงด้วยแต่ด้วยความฮอตของชัตเตอร์ก็เลยมีเพื่อนๆของคีตาเข้ามารุมเยอะไปหมดคีตาออกตัวว่าชัตเตอร์ไม่เอาหรอกพวกนี้พูดจบคีตาก็เดินหนีออกไปเหมือนกำลังโกรธใครอยู่บีโทรไปหาโจ๊กแฟนหนุ่มที่เป็นคนขับรถให้ชัตเตอร์บอกว่ายังไม่ได้นอนเลยต้องทำแบบเสื้อผ้าให้คีตากลางวันก็ต้องดูแลหมาอีกโจ๊กได้แต่เป็นห่วงแต่ก็ทำอะไรไม่ได้เขาบอกกับบีว่านอนก่อนก็ได้นะไม่รู้จะได้กลับกี่โมงไอเด็กเวรพวกนี้ต้องรอมันอีกพูดยังไม่ทันจบชัตเตอร์กับคีตาก็เดินออกมาพร้อมกันและให้โจ๊กขับรถไปส่งที่บ้านชัตเตอร์ก็ง้อคีตาที่มีผู้หญิงเข้ามาเกาะแกะซึ่งจริงๆแล้วทั้งคู่แอบคบกันและคีตาเหมือนจะหลงรักชัตเตอร์มากๆจากนั้นทั้งคู่ก็จัดการหลังรถโดยไม่สนว่ามีคนขับรถอยู่ด้วยเช้าวันต่อมาอาทนายมาถึงที่บ้านทุกคนนั่งกันอย่างพร้อมเพรียงอารยาให้ไข่มุกมาอยู่ฝั่งพินัยกรรมด้วยกันคนใช้ทุกคนต่างก็พากันแอบฟังเพราะอยากรู้ว่าใครจะได้รับมรดกไปจากนั้นทนายก็เริ่มอ่านพินัยกรรมคนแรกที่ได้รับมรดกมูลนิธิพร้อมหุ้น 10% ของบริษัทไปก็คือพัชชาลูกสะใภ้คนโตคนที่2ที่ได้เงินในบัญชีไป200ล้านบาทและหุ้นส่วนของบริษัทอีก 15% คือนางอารยาสะใภ้คนเล็กคนที่3ได้สนามกอล์ฟและหุ้นบริษัท 30% คือภูพัฒน์ลูกชายคนโตและคนสุดท้ายที่ได้รับมรดกตำแหน่งใหญ่ประธานบริษัทและหุ้น 45% คือมาวินที่ได้ไปทุกคนตกใจมากแทนคนใช้ว่าทำไมมาวินถึงได้มากกว่าภูพัฒน์คนใช้ทุกคนเอาใจช่วยว่าต้องมีไข่มุกในนั้นแน่ๆแต่สุดท้ายทนายก็อ่านจนจบและบอกว่าไม่มีชื่อไข่มุกเลยภูพัฒน์ไม่ยอมเขาคัดค้านเพราะว่าตัวเองช่วยบริหารมา20กว่าปีจะไม่มีชื่อตัวเองในประธานได้ยังไงพ่อไม่มีทางเขียนพินัยกรรมแบบนี้แน่มาวินก็ส่งกลับไปว่าพี่บอกเองนี่ว่าผลจะเป็นยังไงทุกคนก็ต้องยอมรับภูพัฒน์จึงขอตรวจสอบพินัยกรรมใหม่แต่อาทนายบอกว่าผมยืนยันว่าเจ้าสัวเขียนเองกับมือจากนั้นทุกคนก็แยกย้ายกันไปอารยาเดินไปพูดกับไข่มุกว่าไม่ได้อะไรเลยเนาะน่าสงสารจังมาวินกับอารยาพากันมายืนอยู่หัวโต๊ะเหมือนแสดงให้เห็นว่าทั้งคู่ครอบครองบ้านหลังนี้ไว้แล้วหลังจากที่ไข่มุกกลับมาที่ห้องเหมือนว่าเธอกำลังนั่งคิดอะไรบางอย่างอยู่ส่วนภูพัฒน์แทบจะเป็นบ้าไปเลยทางฝั่งครอบครัวมาวินเต้นรำฉลองกันในบ้านอย่างมีความสุขกลางดึกไข่มุกมาหาพัชชาและภูพัฒน์เธอเอาสร้อยคอที่เจ้าสัวให้มาคืนไข่มุกบอกว่าคืนที่เจ้าสัวเดี้ยงไปหนูเห็นคุณมาวินออกมาจากห้องของเจ้าสัวเป็นคนสุดท้ายหนูกลัวก็เลยไม่กล้าบอกใครคุณมาวินขู่ว่าจะเล่นงานภูพัฒน์ถามว่าเธอคิดว่าเธอเอาสร้อยมาคืนแล้วพวกฉันจะปกป้องเธอหรอไข่มุกก็บอกว่าหนูอยากแสดงความบริสุทธิ์ใจว่าหนูไม่ได้หวังสมบัติอะไรจากเจ้าสัวหนูอยากให้คนร้ายได้รับโทษจากสิ่งที่ทำหนูจะไปหาหลักฐานมาให้ได้ตกดึกไข่มุกก็มานั่งเล่นกับบีที่สนามบีถามไข่มุกว่าทำไมถึงยังอยู่ที่นี่ต่อไข่มุกก็ตอบว่า หาความจริงให้เจ้าสัว บีชมเพื่อนว่าเข้มแข็งมาก งั้นกูก็จะไม่ยอมแพ้ง่ายๆ จะยอมลุกสู้เพื่อตัวเองบ้างละ คืนนี้ไปนอนห้องกูปะแล้วทั้งคู่ก็ไปนั่งเล่นที่ห้องบีกัน เหมือนว่าตอนนี้ทั้งสองคนเป็นเพื่อนรักกันจริงๆ ที่พร้อมจะลุยทุกปัญหาไปด้วยกัน ไข่มุกบอกกับบีว่าสักวันบีต้องได้ทำร้านแฟชั่นของตัวเองแน่ๆ เพราะบีมีฝีมือมากๆ เช้าวันต่อมา มาวินรื้อระบบใหม่ทั้งบริษัท และย้ายภูพัฒน์ออกจากบอร์ดบริหาร ภูพัฒน์รู้แบบนั้นก็โมโหมาก ได้แต่กัดฟันเอาไว้ เพราะทำอะไรไม่ได้ ตัดภาพมาที่บีกำลังนั่งวาดแบบเสื้อผ้าให้คีตา หุ้นส่วนของคีตามาเจอ และตกใจมากที่ฝีมือของบีทำได้ขนาดนี้ ทั้งสองคนรู้ได้ทันทีว่าที่ผ่านมาคีตาไม่ได้ทำเองเลย เพราะว่าเป็นลายเส้นแบบเดียวกับของบีเลย คีตาเห็นเหตุการณ์พอดี เธอจึงรีบเดินหนีออกมา เธอชวนชัตเตอร์หนีออกไปจากที่นี่ เพราะอยู่ต่อเพื่อนๆก็ไม่ช่วยทำแบรนด์แล้ว ชัตเตอร์บอกให้ทนหน่อย เดี๋ยวยังไงก็ได้ไปเมืองนอกแล้ว หลังจากนั้นคีตาก็มาหาบีและพูดว่าเก่งมากหรอ ไม่ทำเป็นของตัวเองเลยอะลืมไปแกไม่มีเงินเนาะ พูดจบคีตาก็จับมือบีเข้าเครื่องเย็บผ้าด้วยความโมโห บีได้แต่ร้องออกมาด้วยความเจ็บปวด เธอเดินออกมาให้โจ๊กช่วย โจ๊กเห็นแบบนั้นก็โมโหสุดขีด ได้แต่ร้องออกมาแต่ก็ทำอะไรไม่ได้เช่นเคย ตกเย็นที่คฤหาสน์มีงานเลี้ยงของมาวิน ที่ได้ขึ้นเป็นผู้บริหารคนใหม่ มาวินเดินมาชมลูกว่าขอโทษที่กดดันมาตลอด ฉันอยากจะให้แกพร้อม ถ้าวันหนึ่งฉันไม่อยู่แกต้องก้าวขึ้นมาดูแลแทนฉัน ชัตเตอร์ที่รอให้พ่อยอมรับในตัวเขามาตลอด เขาดีใจมากที่พ่อพูดแบบนั้น ระหว่างที่ข้างนอกมีงานฉลองกัน เหมือนมีใครสักคนแอบเข้ามาปล่อยหมา เอาขนมมาล่อให้เดินออกไปตามทาง และแอบติดกล้องไว้ที่ปลอกคอหมา ตัดภาพมาที่งานฉลอง มาวินสั่งให้เปิดวิดีโอ present ตัวเอง ทันใดนั้นเอง จู่ๆก็เป็นวิดีโอที่ลูกชายกับลูกสาวของภูพัฒน์และมาวินกำลังแอบเล่นจ้ำจี้กันอยู่ ทุกคนในงานที่เห็นต่างก็พากันตกใจ มาวินรีบสั่งให้ปิดทันที แต่ก็ไม่ทันเพราะคนทั้งงานเห็นกันหมดแล้ว ภูพัฒน์รีบวิ่งไปดูลูกสาวของตัวเอง และโกรธชัตเตอร์มาก พัชชาพยายามช่วยขวางเอาไว้ให้ และไล่ให้ชัตเตอร์กับคีตาออกไปก่อน ส่วนมาวินหลังจากที่เคลียร์แขกกลับไปหมด ก็รีบเดินมาหาชัตเตอร์และพูดว่าทำอะไรของมึง งานตูพังหมดแล้ว มึงไม่น่าเกิดมาเป็นลูกตูเลย ชัตเตอร์ที่กำลังโมโหจนฟิวส์ขาดก็พูดว่าคิดว่าตัวเองดีมากหรอ วันที่ปู่เดี้ยง อย่าคิดว่าไม่รู้นะว่าพ่อทำอะไรไว้ ถ้าไม่มีผม พ่อไม่มีทางมีงานแบบนี้หรอก พูดจบชัตเตอร์ก็เดินหนีไป ซึ่งวันที่ปู่เดี้ยง ชัตเตอร์ได้ยินเสียงพ่อของตัวเองพังเข้าไปในห้องของปู่ และสักพักปู่ก็ตกลงมา เขาเลยรีบวิ่งไปที่ห้องวงจรปิดเพื่อเอาไฟล์ออก ตัดภาพมาที่ไข่มุกแอบเข้ามาในห้องของชัตเตอร์ เพื่อหาอะไรบางอย่าง ซึ่งของนั้นก็คือวิดีโอที่บันทึกวันเกิดเหตุ สักพักชัตเตอร์ก็เดินเข้ามาพอดี เพื่อที่จะเอาวิดีโอนั้นมาแฉพ่อของตัวเอง แต่เขาหาไม่เจอก่อนจะเดินออกไป มาวินที่ไม่รู้ว่าลูกจะทำอะไรกันแน่ เขาเริ่มรู้สึกกลัว ก็เลยส่งคนขับรถขับตามชัตเตอร์ออกไป ชัตเตอร์ขับรถไปด้วยความโกรธโดยที่ไม่รู้จุดหมายว่าจะไปที่ไหน แต่สักพักก็มีคนขับรถมาตัดหน้า พอลงจากรถไปเขาก็โดนหวดจนเละ แล้วตอนที่ 3 ก็ตัดจบไป เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับเรื่องราวของสืบสันดานตอนที่ 3 นี้ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ แล้วเจอกันตอนหน้าตอนที่มีชื่อว่ามืดแปดด้าน